สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีสิงห์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จานีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาคุณนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อเจ้าที่ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางของคุณนะคะ ที่บ้านของคุณอาจจะเป็นที่บ้านหรือที่คอนโดอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณอาศัยอยู่ที่คุณพักพักอยู่ก็ตามนะคะ ท่านอยากจะบอกหรือว่าสื่อสารอะไรกับคุณบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่าเป็นส่วนตัวพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่า ทาโร่เข้ามาได้เช่นกันนะคะอ่ะโอเค เรามาดูซิว่า ช่วงนี้ถ้าอยากจะบอกหรือว่าสื่อสารอะไรกับคุณบ้างนะคะ มาดูพลังงานออราเคิลของคุณก่อนนะ เจ้าที่นะคะที่บ้านของคุณนะคะ ได้บอกเอาไว้กับตัวคุณว่า ตอนนี้คุณนะคะ ได้อยู่ในที่ที่คุณต้องการแล้วนะคะ คุณจะไปทำอะไรยังไงก็ตาม คือเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณได้อยู่ในที่ที่คุณต้องการนะคะ อยู่ในมุมของคุณ อยู่ในโหมดของคุณนะ อ่ะ มาดูไพ่พระพุทธเจ้ากันบ้าง ไพ่พระพุทธเจ้านะคะ ท่านบอกว่าให้คุณนะคะก้าวไปข้างหน้าบนเส้นทางใหม่ของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องกังวลข้างหลัง ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังนะคะ ท่านยังคงคอยช่วยคุณอยู่นะ แล้วก็คุณคือดอกไม้ที่บานสะพรั่ง อืม คุณคือดอกไม้ที่บานสะพรั่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้คุณคิดที่จะทำอะไรกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ให้จงทำให้ความปรารถนาของคุณนะคะ เป็นจริงนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ การสร้างแผนระยะยาวอนาคตให้กับตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าท่านเนี่ยจะบอกว่าสิ่งที่คุณวางแผนอนาคตอะไรเอาไว้เนี่ยคือ มันกำลังจะเป็นจริงนะ คุณจะได้ทำในสิ่งนั้นนะ คุณอยู่ในจุดที่คุณต้องการแล้วนะ สิงห์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอก ทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ ว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของภายในบ้านที่คุณอาศัยอยู่ก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ท่านจะบอกนะคะ เอ่อ ขอดูเจ้าที่พลังงานเจ้าที่นะคะ ท่านใจดีไหมนะคะ ที่คุณที่อาศัยอยู่นะคะ บางคนจะบอกว่าอยู่คอนโดนะคะ อยู่คอนโดก็ได้เนาะ อยู่บ้านพักที่เราแบบบ้านจริงๆของเราบ้านเกิดของเราอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ โอเค เอ่อ ใบแรกนะคะ Judgment นะคะ อันนี้คือเจ้าที่ก่อนนะ ท่านใจดีหรือเปล่า สามเหรียญ เอ่อ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ The Moon นะคะ ท่านบอกว่าเจ้าที่ที่เนี่ย คือถามว่าใจดีไหมอ่ะ คือแน่รู้สึกว่าใจดีนะ ท่านใจดีคอยช่วยปัดเป่าแต่พลังงานที่แบบแย่ๆให้ มันเป็นพลังงานลบๆที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ ท่านบอกว่าคุณกำลังมีเรื่องให้เครียดต้องให้เศร้า ดูแบบอยู่ในภาวะดูอึมดูอึมครึม เหมือนทำอะไรแล้วคือติดขัดมีปัญหาตลอด โดยเฉพาะถ้าบางคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรืออาจจะแบบว่าธุรกิจส่วนตัวมีมีในเรื่องของแบบ ลูกค้านะคะ บางอาจจะแบบเป็นลูกค้าที่เรากำลังดีลงานด้วยดีลเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงเวลานี้ มันเหมือนคุณจะได้ในสิ่งนั้น แต่ว่า เหมือนมันชวดโอกาสอะเหมือนมันพลาดโอกาสดีๆอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่น บางคนอาจจะบอกว่า เอ่อติดต่อกับลูกค้าคนนี้เอาไว้ตกลงกันนู่นนี่นั่นว่าจะต้องได้แบบนี้แบบนี้แต่พอถึงเวลาเอ้าทำไมถึงได้แบบ เปลี่ยน เปลี่ยนโหมดซะงั้น เปลี่ยนอะไรแบบปุบปับกระทันหันปฏิเสธเรานู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ท่านบอกว่าคุณก็เครียดอยู่นะคะ เครียดแล้วก็เจ้าที่ที่น่าใจดี เจ้าที่ที่น่าเห็นน่ะก็คือว่าลักษณะเหมือนท่านน่ะจะเป็นบรรพบุรุษของคุณด้วยซ้ำ นะคะ บรรพบุรุษอย่างเช่น ในบ้านที่คุณอาศัยอยู่อาจจะเป็นรุ่นคุณทวดอะไรประมาณนี้ค่ะ คอยช่วยคอยดูแลคอยคุ้มครอง ท่านคอยปัดเป่าแต่สิ่งที่มันไม่ดีให้กับคุณนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนาะที่ ที่นี่น่าสัมผัสก็คือว่า บริเวณที่คุณอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือเป็นคอนโดห้องเช่าอะไรก็ตาม บริเวณที่คุณอยู่นะท่านบอกว่า มันจะมีช่วงคืนที่แบบว่า เป็นคืนเหมือนแบบ เอ่อเหมือนคืนแบบพระจันทร์เต็มดวง เมื่อไหร่ที่คืนพระจันทร์เต็มดวงให้คุณสังเกตว่าหมาจะหอนมากๆ ท่านบอกแบบนี้ <laughs> หมาจะหอนมากๆ ท่านบอกแบบนี้นะ จริงๆนี่น่าก็ไม่รู้ว่าท่านจะพูดพูดถึงใครก็ไม่รู้ พูดถึงบ้านใครก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อ่ะมาดู ขอพลังงานสิบใบนะคะ ภายในบ้านของคุณเป็นยังไงบ้าง อืม The Magician นะคะ สี่ถ้วย ความสามารถของคุณมันเยอะ ความสามารถของคุณมันโดดเด่นมากนะคะ สองไม้เท้า แต่มันเหมือนมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับการทำงานเลย ทั้งๆที่คุณก็เป็นคนเก่งนะ อัศวินถือถ้วยนะคะ สามดาบ มีเรื่องให้กลุ้มใจ มีเรื่องให้คุณต้องคิด คิดเยอะมาก นะคะ ลองเอาตัวเองออกไปชาร์จแบตพลังงานดีๆบ้างเนาะ The Tower เอ่อ The High The Hierophant อัศวินถือเอ่ออัศวินถือเหรียญ สิบเหรียญ แล้วก็ สุดท้ายก็คือหกไม้เท้า คือ พลังงานของคุณอะ จะบอกว่า ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาหรือช่วงสามเดือนที่ผ่านมาจนถึงเดือนนี้นะคะ เอ่อ มันเป็นพลังงานที่แบบว่าจริงคุณเป็นคนที่มีความความโดดเด่นมีพรสวรรค์ เป็นคนที่สามารถทำอะไร ภายในหนึ่งวันหรือภายในชั่วโมงคือทำได้หลายอย่าง คือคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งมาก คือเรียกได้ว่าแบบ ถ้าชี้ว่าต้องทำอะไรต้องได้อะไรคือต้องได้ คุณจะเป็นแบบนั้น แล้วคุณก็มันจะมีหลายๆคน หลายๆสายตาที่เขาแบบคอยจับจ้องมองดูคุณอยู่ มองดูผลงานของคุณอยู่ แต่ทำไมทุกครั้งที่คุณแบบ เจ้าที่ท่านบอกว่าคุณอาจจะมีปัญหาอันหนึ่งนะ นี่น่าขอขอดูก่อน คือภาพที่เห็นคือหนึ่งคุณจะมีปัญหาเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินมากๆ อืม ที่เกินไปตั้งแต่รอบแรกที่บอกว่าปัญหาเรื่องงานอะคือเก่งก็จริงแต่ มันมักจะมี อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเหมือนแบบเหมือนคุณ เหมือนคุณไปดีลเอาไว้ เออ ตกลงกันว่าต้องแบบแบบนี้แบบนี้ดีลเอาไว้แบบนี้ แต่มันแบบพอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบพลิกล็อกตลอด The Tower ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าแบบทำไมไม่ไม่เป็นไปตามที่แบบได้คุยเอาไว้ว่าอะไรประมาณนี้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันมาขัดมาขวางหรือเปล่าเนาะ บางคนจะรู้สึกเครียดแบบนั้นก็ได้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ อยากจะเติบโต กำลังที่อยากจะแบบเหมือนแบบมอง มองเขาเรียกว่ามองอะไรนะ มองไปอีกฝั่งหนึ่ง มอง มอง มองอนาคต อืม มองอนาคต บางคนจะแบบว่า อยากทำเป็นแบบธุรกิจผ่านโลกออนไลน์นะคะ แบบสื่อสารโลกออนไลน์ โลกโซเชียลอะไรประมาณนี้เนาะ เออ กำลังคิดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ช่วงเนี้ยนะคะ คือจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าสิงห์น่ะ เป็นคนที่มีบุญเยอะแต่กรรมบัง มีบุญเยอะแต่กรรมบัง หรืออาจจะหมายถึงว่าบางคนนะคะ เคยสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ่อยๆ แต่ช่วงหลังๆนี่คือไม่ค่อยได้สวดมนต์เลยนะคะ ห่างหายไปอะไรประมาณนี้นะคะ ห่างหายการสวดมนต์นะคะ ก็ลองกลับมาสวดมนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณ หรือการขอขมาเจ้ากรรมนายเวรก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ และอีกอย่างนึงท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลใจหรอก อดีตที่ผ่านมาคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนเป็นสิบดาบ จะโดนคนหักหลัง โดนคนทรยศ หรืออาจจะแบบว่าโดนใครหลอกลวงนะคะ ทำให้เสียอกเสียใจ ทำให้ผิดหวังช้ำใจอะไรก็ตามนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณรอคอยอยู่มันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ หกไม้เท้าขึ้นมาแทนที่สิบดาบ หกไม้เท้าคือชัยชนะที่คุณจะได้รับ แต่มันเป็นชัยชนะที่คุณจะต้องแบบผ่านบททดสอบ ค่อนข้างที่จะนาน นะคะ บางคนจะบอกว่าผ่านมาสามเดือนแล้ว ผ่านมาห้าเดือนแล้ว ผ่านมาหกเดือนแล้ว จะดีขึ้นใช่ไหม ดีขึ้น แต่มันเพียงแค่ใช้ระยะเวลา เพราะจุดที่คุณอยู่ในตอนนี้มันเป็นจุดที่คุณจะต้องแบบเหมือนแบบ แบบเรียกว่าอะไรนะ แบบ มันเป็นบททดสอบ บทพิสูจน์ ความแข็งแกร่งของคุณ นะคะ แต่คุณไม่ต้องไปกังวลนะ ความเป็น ตัวของคุณ น่าจะบอกให้ว่า ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์น่ะ คือดวงของคุณ ดวงของคุณมันจะเป็นแบบว่า ถ้าคุณพูดอะไรเอาไว้ คุณคิดอะไรเอาไว้ว่าฉันอยากทำอันนี้ ฉันจะไปเอาอันนี้ ฉันจะไปซื้อนู่นนี่นั่น สมมติว่า ถ้าสิงห์บอกว่าสิงห์อยากออกรถอะ ยกตัวอย่างให้ง่ายๆ ถ้าบอกว่าสิงห์อยากออกรถ วางแผนเอาไว้ว่าจะออกรถจะได้จะได้รถแล้วนะ แต่สิงห์ไปพูดเอาไว้ อย่างเช่นแบบสิงห์ไปบอกคนนู้น ไปบอกคนนี้ว่าแบบ เฮ้ย ฉันจะออกรถ เดือนหน้า ฉันจะเอาเงินไปโปะรถเดือนหน้า อะไรหลายๆอย่าง คือแบบถ้าคุณไปพูดเอาไว้ คุณจะถูกคลาดเคลื่อนออกไปเสมอ อันนี้คือดวงของคุณจะเป็นแบบนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณเป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อยได้ ถ้าพูดปุ๊บคลาดเคลื่อนออกทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เงียบ เป็นดีที่สุด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องบอกใครเยอะนะคะ เอ่อ อาจจะแบบ อย่างเช่นจะบอกได้ก็จะเป็นคนที่คุณแบบเคารพ หรือคนที่ขึ้นชื่อเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่อย่างเงี้ย คือบอกได้ แต่ถ้าแบบนอกเหนือจากนั้น ถ้าคิดอะไรอยู่ไม่ต้องพูดนะคะ ทำไปเลย ลงมือทำอย่างเดียวไม่ต้องพูด เพราะถ้าพูดเมื่อไหร่คือเคลื่อนออกหมดเลยนะคะ อันนี้คือนีน่าขอแนะนำก่อนนะ ช่วงที่คุณจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค เอ่อ ขอดู เจ้าที่ที่บ้านของคุณก่อน เอ่อ ท่านอยากให้คุณทำอะไรให้หรือเปล่า ท่านอยากให้คุณทำอะไรให้ไหม ท่านบอกว่าคุณอะเหนื่อยมากเลยนะ ทำงานแบบแบกรับภาระปัญหาในเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัวเยอะมากๆ ทำงานจนหามรุ่งหามค่ำไม่มีเวลาพักผ่อน แล้วคุณก็เป็นเหมือนเสาหลัก เป็นเหมือนเสาหลัก คือเสาหลักในที่นี้คือคุณต้องคอยช่วย support คนในบ้านตลอดเวลา เป็นเหมือน เหมือนนี่หน้าที่บอกไปเมื่อกี้เป็นเหมือนเสาหลักให้กับคนในบ้าน ให้กับพ่อแม่ ให้กับพี่น้อง คุณจะเหนื่อย พอเวลาคุณหาเงินมาได้ คุณก็ต้องแบบเอาไปจุนเจือพวกเขา คุณเลยเหนื่อยนิดนึง เหนื่อยมากๆ แล้วคุณไม่รู้ว่าเป้าหมายที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่มันจะไปถึงจุดหมายปลายทางของคุณ คุณเป็นคนที่มองการไกลตลอดเวลา คุณแบบไอเดียของคุณไม่เคยหยุดอยู่นิ่งนะคะ แล้วสิ่งที่ท่านต้องการอยากจะคุณจากคุณนะ ก็คือหนึ่ง เอ่อ อยากให้สม่ำเสมอ อยากให้สม่ำเสมอ ในเรื่องของการไหว้เจ้าที่ นะคะ หนึ่งอาทิตย์ทำแค่ครั้งหนึ่ง ทุกวันพระก็ได้ไม่เป็นไร เอา เอาทุกวันพระก็ได้นะคะ อย่าให้มอง อย่าให้มองว่าการไหว้เจ้าที่เป็นเรื่อง ลำบากใจ ท่านบอกแบบนี้ เพราะว่า ท่านไม่ได้ขออะไรคุณมาก แต่ ภาพที่นีน่าเห็นส่วนใหญ่ก็คือ เจ้าที่ท่านบอกว่าสิงห์ช่วงนี้เด่นมากที่สุดก็คือการไหว้ช่วงเช้า ไหว้หมายถึงว่าแบบอย่างเช่น เอ่อ ถวายน้ำท่าน ถวายน้ำ ถวายผลไม้ท่านช่วงเช้า จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับคุณ เหมาะยังไงคือ สิบถ้วยขึ้น สิบถ้วยขึ้นนะคะ คือความโดดเด่นกันเป็นครอบครัว ครอบครัวคุณจะแบบอุดมสมบูรณ์มากขึ้น อาหารการกินเพียบพร้อม อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา การเข้าอกเข้าใจกันอะไรบางอย่างของคนในบ้านนะคะ อืม อยากให้เปลี่ยนเป็นช่วงแบบ บางคนอาจจะบอกว่า เอ่อ ก็ ก็ไหว้ช่วงเช้า เอาขึ้นช่วงเช้าอะไรเงี้ย แต่บางคนก็คือแบบ ไม่ได้ทำช่วงเช้า หลังเลิกงานมาถึงได้ทำอะไรประมาณนี้ ท่านบอกว่าลองปรับเปลี่ยนเป็นช่วงเช้าดีไหมนะคะ ก่อน สิบโมงเช้าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วงานของคุณจะมีความก้าวหน้า สามไม้เท้าคือความก้าวหน้านะคะ กิจการของคุณจะก้าวหน้าต่อยอดนะคะ ดี จะบอก บอกเลยว่าดีมาก ใครได้สามไม้เท้านี่คือแบบ คือสามไม้เท้ากับสิบถ้วยเนี่ย คือมันแบบ เฮ้ย หายเหนื่อยเลยนะ จากที่เหนื่อยเหนื่อยยังไง แต่ก็แบบ เรียกว่า เอ่อ เหนื่อยยังไงก็ยอม ขอให้แบบผลประโยชน์ที่มันจะได้นะ คือแบบตอบโจทย์เราเนี่ย คือคุณยอม คุณยอมเหนื่อยนะคะ ไม่ทำอะไรเยอะมากก็แค่การไหว้ การไหว้ให้ถูกเวลาแค่นั้นเองเนาะ อาจจะไหว้ทุกวันพระก็ได้ช่วงเช้าๆนะคะ ไม่เกินสิบโมงอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าไม่ขออะไรจากคุณเลย ขออันนึงก็คือเรื่องของ การไม่ลำเอียง การไม่ลำเอียง <laughs> การไม่ลำเอียงก็ไม่รู้ว่าคือลำเอียงอะไรกับใครนะ อ่ะ มาดูไพ่ทา เอ่อ ไพ่อ เอ่อ ออราเคิลกันบ้างนะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ สื่อสารมาว่า ความสนุก การแดนซ์ การแบบ เอ่อ ความอะไร ความสนุกสนาน ความตื่นเต้นนะคะ เขาเรียกว่าแบบลุกขึ้นมากระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉง อ่า นะคะ แล้วท่านก็บอกด้วยอย่างหนึ่งนะว่า เอ่อ เจ้าที่ท่านบอกว่า สิงห์น่ะ เป็นเหมือนต้นไม้เล็กๆ ต้นอ่อนๆ เบี้ยอ่อนๆ ที่กำลังแบบกำลังจะเติบโต เป็นต้นไม้ที่บอบบาง แต่มีความแข็งแรง ถึงจะต้นเล็กแต่ก็แข็งแรงใจใหญ่ แล้ว ตัวของท่านนะคะ เจ้าที่อ่ะ ท่านก็คอยพยายามที่จะแบบแผ่กิ่งก้านสาขาของท่านนะคะ คอยอบอุ้มคุณเอาไว้ คอยเป็นต้นไม้ใหญ่ๆที่คอยบังแดดบังลมบังฝนให้คุณ เฉกเช่นกับที่สิงห์กำลังทำอยู่ให้กับคนในบ้าน สิงห์ เป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ เป็นเหมือนเสาหลักให้กับคนในบ้าน สิงห์คอยที่จะปกป้องคอยคุ้มครองคนในบ้าน ไม่ให้ถูกกระทำ ไม่ให้โดนแดดโดนลมโดนฝนจากคนภายนอก ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันค่ะ เจ้าที่ท่านก็ทำแบบนั้นเหมือนกับที่สิงห์ทำให้กับคนในบ้านเช่นกัน คือนีน่ารู้สึกว่านีน่ามองไปแล้ว คือมองภาพไปแล้วรู้สึกเหมือนแบบ คือ ท่านเอ็นดูคุณมาก เอ็นดูคุณมาก รักคุณมาก ห่วงคุณมาก ท่านบอกว่า สิงห์เนี่ยทำเพื่อคนอื่นจริงๆ แล้วก็ไม่เคยคิดร้ายกับใคร หวังดีกับทุกคนมาตลอด ท่านก็เลยอยากจะแบบเป็นต้นไม้ใหญ่ให้กับสิงห์บ้าง นะคะ อืม แล้วก็ท่านบอกว่าการรักษาสมดุล การรักษาสมดุลของชีวิตนั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องไปเร่งรีบกับเวลา ไม่ต้องไปบีบบังคับให้ตัวเองทำตามตามทำตามตามเวลาของตัวเองให้มันเป๊ะมากจนเกินไป ลองรีแลกซ์ให้สบายๆนะคะ ท่านน่ะคอยช่วยคุณ คุณเห็นภาพไหมว่า มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ การบอบช้ำ การเจ็บปวดนะคะ ความบอบช้ำ ความเจ็บปวด ท่านน่ะช่วยคุณ จากความเจ็บปวด คุณกำลังแบกรับความเสียใจอะไรบางอย่าง คุณต้องการคำขอโทษจากใครคนหนึ่งอยู่หรือเปล่าในช่วงเวลานี้นะคะ อืม แต่ คุณไม่ต้องคิดแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ ทำความสะอาด ทำความสะอาดจิตใจของคุณให้มันสะอาด แล้วก็เอาตัวเองออกไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวเหมือนที่คุณเคยไป คุณเคยไปพักผ่อนสบายใจที่ไหน ธรรมชาติอะไรยังไงคุณไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ วางเครื่องมือสื่อสาร เครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ หรืออะไรก็ตาม โลกดิจิตอลอะไรก็ตาม วางมันลงเลยค่ะ แล้วก็เอาตัวเองนะคะ ออกไปชาร์จแบตเตอรี่ นะคะ ไปเที่ยว บางคนจะชอบเที่ยวตามป่าตามเขาตามแม่น้ำลำธารทะเล และแต่ความชอบของแต่ละคน ไปเลยนะคะ สิงห์นะ ไปเลยนะ คุณเหมือนกวางน้อยของท่าน ไม่ว่าคุณนะคะ ในที่นี้สิงห์จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ตาม ท่านบอกว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยน ใจลึกๆของคุณเป็นคนอ่อนโยน คุณเป็นคนที่อ่อนหวาน อ่อนไหวมากๆ แล้ว ความอ่อนโยนคุณอะมันจะเป็น ประตูอีกมิติหนึ่งที่จะดึงดูดแต่พลังงาน พลังงานเนี่ยอาจจะแบบถ้าคุณคิดดีมันก็จะดึงดูดแต่พลังงานดีๆ ถ้าเราคิดลบมันก็จะดึงดูดแต่พลังงานลบๆนะคะ แล้วที่สำคัญคือความแตกต่าง ท่านบอกว่า เรากับเธอไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย อย่ามองว่ามันแตกต่างกัน แตกต่างในที่นี้ท่านหมายความท่านเปรียบเทียบว่าเจ้าที่กับสิงห์น่ะ ถึงจะแตกต่างกันเพียงแค่มิติ แต่ความแตกต่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะลงตัวกันได้ นะคะ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจ ทำตัวไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว แล้วก็รอรับพลังงานดีๆจากท่านนะคะ อืม ท่านจับมือไปกับคุณอยู่นะ คุณดูสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เจ้าที่ของคุณ คุณมักจะให้คนอื่นตลอด มักจะให้คนอื่นเสมอนะสิงห์ แต่ คุณ คุณ คุณเป็นเหมือน คือน่าเปรียบเทียบเนี่ย อันนี้คืออาจจะเป็นแบบเจ้าที่แล้วก็ตัวคุณ แต่ในอีกมุมนึงเจ้าที่ท่านบอกว่า อันนี้เปรียบเหมือนตัวของสิงห์ แล้วก็อันนี้คืออีกบุคคลหนึ่งที่สิงห์ให้ตลอดเวลา สิงห์ให้เขามาเสมอ คุณมักจะให้คนอื่นเสมอ ให้คนอื่นตลอด แต่คุณไม่เคยได้รับในสิ่งที่คุณต้องการจากคนคนนั้นเลย อืม มันเป็นความ ถ้าถามถึงความน้อยใจไหม น้อยใจ หรือบางทีสิงห์บางคนนะคะ อาจจะแบบว่า ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา แต่ทำไมไม่เคยได้ ได้สิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะ มันก็เช่นเดียวกัน เปรียบตัว อันนี้อาจจะเป็นเจ้าที่ แล้วก็คุณ หรืออาจจะอีกในมุมหนึ่ง เจ้าที่ท่านบอกว่า นี่ก็เปรียบเป็นตัวคุณนะ เปรียบเป็นตัวคุณที่ให้เขามาตลอด คุณเป็นคนที่มีบุญ มี มีบารมี นะคะ คุณก็ให้เขา แต่เขาไม่เคยให้อะไรคุณเลยในสิ่งที่คุณต้องการ อืม ความคิดของคุณน่ะ เหมือนที่น่าพูดไปเสมอเมื่อกี้บอกว่าความคิดของคุณน่ะ มันเป็นเหมือนแรงสั่นสะเทือน เป็นความคิดพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ถ้าคุณคิดแต่พลังงานบวก มันก็จะบวก แต่ถ้าคุณคิดแต่พลังงานด้านลบ มันก็จะลบ ชีวิตของคุณก็จะลบอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ลองคิดแต่เรื่องบวกๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของสิงห์นะ ที่ท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะ ต่อไปคุณจะไม่ อึดอัดใจ คุณจะไม่ต้องทุกข์ใจ กับปัญหาเก่าๆเดิมๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงาน เพราะที่ผ่านมาบางคนสิงห์อาจจะแบบละเลยในเรื่องของการไหว้ท่าน หรือ เอ่อ ลืมขอพร หรือลืมยกบุญให้กับท่าน ยกบุญให้ท่าน แค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นก็ได้ค่ะ ทุกวันพระนะคะ ทำให้เป็น กิจวัตรประจำวัน ทำให้เป็นเหมือนกับว่าเราต้องทานข้าวทุกวันขาดไม่ได้นะคะ นีน่าเองอ่ะเป็นคนที่รักษาศีลห้า พอถึงวันพระจะรักษาศีลแปด เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ หมั่นทำให้ได้ เก็บเสบียงบุญของตัวเองให้ได้เยอะๆนะคะ สิงห์นะ นีน่าเป็นกำลังใจให้เนาะ คือ คือนีน่า นีน่าชอบประโยคที่ ที่ท่านบอก ที่ท่านบอกว่า สิงห์เนี่ยเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่เป็นเสาหลักให้กับต้นไม้เล็กๆ ต้นอ่อนเล็กๆ ฉันใดก็ฉันนั้น ท่านก็เป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่คอยบังลมให้คุณอยู่เช่นกัน อืม อีกทอดหนึ่งท่านบอกแบบนี้เนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้ อ่ะ ลืมบอกว่าช่วงนี้นะคะ สิงห์หรืออาจจะเป็นคนในบ้านก็ได้นะคะ ให้ระวังสุขภาพในเรื่องของการปวดไหล่ทั้งสองข้าง นิ้วเท้า แล้วก็ปวดกระดูกสันหลัง ปวดแผ่นหลัง แล้วก็บริเวณตรงใต้คาง บางคนจะแบบคางแตกไปโดนอะไรมาเนาะ แบบ <laughs> โดนชน โดนชนประตูซะงั้น หรือแบบหกล้มไงก็ให้ระวังด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ มีประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ